ไม่มีโลกที่วุ่นวาย มีแต่ใจในกายที่ว้าวุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจิตเดินทางนะคะ รายการที่จะนำเสนอแง่มุมต่างๆ ในศาสนา ปรัชญา แล้วก็ความเชื่อที่จะสามารถพัฒนาจิตใจเราได้ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลา6โมงเย็นทางช่องเล่าโลกเร้นลับค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีหัวข้อหนึ่งที่ น่าสนใจมากๆ อยากจะชวนคุยกันค่ะ เป็นมุมมองที่มาจากปรัชญาเซน
ครับผม
ซึ่งเป็นเหมือนอีกหน้าต่างบานหนึ่งเลยนะคะ ในการมองหลักธรรมคำสอน คือดิฉันว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็ชวนให้เรากลับมามองตัวเอง มองโลกรอบข้าง ในแบบที่อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ เคยลองสังเกตความรู้สึกตัวเองไหมครับว่า หลาย ๆ ครั้งเลย เรามักจะรู้สึกว่า โลกข้างนอกนี้ มันช่างวุ่นวายจัง สับสน เสียงดัง คือมีแต่เรื่องถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน
อืม
จนบางทีเราแค่อยากจะแบบกดปุ่มหยุดโลกไปเลย หรือว่าหนีหายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งที่มันเงียบ ๆ ไม่มีใครไม่มีอะไรเลย
โอ้โห เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยมากเลยค่ะ เหมือนน่าจะเคยเป็นกันทุกคนนะคะ โดยเฉพาะวันที่แบบเจองานหนักๆ เจอเรื่องเครียดๆ หรือแค่รู้สึกว่าเออพลังชีวิตมันน้อยจังวันนี้
ครับ
ความคิดอยากจะหนีไปหาความสงบเนี่ยมันผุดขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ แต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือ แนวคิดแบบเซนที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยกลับบอกในทำนองว่าจริง ๆ แล้วโลกภายนอกหรือสิ่งต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยค่ะ มันไม่ได้วุ่นวายเลยนะ ไม่ได้วุ่นวายเลยสักนิด แต่ตัวการจริง ๆ ที่สร้างความรู้สึกวุ่นวายนั้นน่ะ คือใจของเราเองต่างหาก
อืม ฟังดูตอนแรกก็อาจจะขัดกับความรู้สึกหรือประสบการณ์ตรงของเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่ารถมันติด คนมันเยอะ เสียงมันดัง ปัญหาต่างๆ มันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ภายนอกตัวเรา แล้วจะบอกว่าโลกไม่วุ่นวาย มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน
นั่นสิคะ
ความสงบเป็นสิ่งที่ใครๆ ก็ต้องการก็โหยหา แต่เซนเนี่ยชวนให้ว่าลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ลองถามตัวเองกลับไปว่าไอ้เจ้าความวุ่นวายที่เรารู้สึกกันอยู่เนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นคุณสมบัติจริง ๆ ของโลกภายนอก หรือว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในใจของเราต่อสิ่งเหล่านั้นกันแน่
เข้าใจว่าแก่นของเซนในเรื่องนี้ก็คือโลกภายนอกเนี่ยค่ะ ตัวเหตุการณ์ ผู้คนหรือสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เป็นสภาวะธรรมดาธรรมดาของมันที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่มันเที่ยงแท้หรือคงที่อยู่ตลอดเวลาเลย
ถูกต้องเลยครับ สิ่งต่างๆ มันแค่เป็นอย่างที่มันเป็นเท่านั้นเอง แต่ใจของเรานี่สิครับ คือตัวแปรสำคัญเลย ที่มักจะกระโดดเข้าไปปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ที่เรารับรู้เข้ามา ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจของเรานี่แหละครับ
การปรุงแต่ง
ครับ การปรุงแต่งในที่นี้หมายถึงการที่ใจเราเนี่ยเข้าไปตัดสิน ไปตีความ ไปใส่สีสันเพิ่มความชอบ ความไม่ชอบ ความอยาก ความไม่อยาก ลงไปในสิ่งที่เรารับรู้
อ๋อ ค่ะ
จนมันเกิดเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนต่างๆ ขึ้นมา เช่น ความหงุดหงิด ความกังวล ความกลัว ความเศร้า หรือแม้แต่ความสุขที่มันเกิดจากการยึดติดนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ใจเราวุ่นวายขึ้นมาเอง สิ่งที่เรามักจะเรียกรวมๆกันว่า ความวุ่นวายของโลกเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะเปรียบได้กับคลื่นบนผิวน้ำในใจของเราเองนี่แหละครับ
พอมีอะไรมากระทบใจเราก็เกิดปฏิกิริยาสั่นไหว เกิดเป็นคลื่นแห่งอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกต่างๆ นานา พอใจเราสั่นไหวไม่มั่นคงใช่ไหมคะ เราก็จะมองเห็นโลกรอบตัวผ่านแว่นของความสั่นไหวนั้นด้วย
ค่ะ
ทำให้รู้สึกไปว่า โลกทั้งใบมันช่างวุ่นวายไม่น่าอยู่เอาซะเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราสามารถฝึกฝนใจให้สงบนิ่งได้ เหมือนกับเราดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลลึก แม้จะอยู่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายภายนอก อย่างเช่นอยู่ในตลาดสดที่เสียงดังจอแจมากๆ หรืออยู่กลางสี่แยกที่รถติดสุดๆ
ครับ
เราก็อาจจะสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบที่แท้จริงภายในใจเราได้ หูฟังดูเหมือนเป็นความสามารถพิเศษเลยนะคะ การที่จะรักษาความสงบนิ่งภายในไว้ได้ ท่ามกลางสิ่งเร้าภายนอกที่ถาโถมเข้ามาตลอดเวลาแล้ว แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นเหมือนลมพายุตัวสำคัญ ที่คอยพัดกระหน่ำให้ผิวน้ำในใจเราเกิดเป็นคลื่น เกิดความว้าวุ่นขึ้นมาได้ง่ายเหลือเกินคะ
ถ้ามองตามแนวทางของเซนนะครับ ต้นตอนหลักๆ เลยของความไม่สงบในใจ หรือความรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตวิญญาณที่เราประสบกันอยู่บ่อยๆ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มาจากตัวโลกภายนอกโดยตรงเท่าไหร่ครับ
อ๋อค่ะ
แต่มาจากความอยากหรือตัณหาภายในใจเราเองนี่แหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือ ความอยากที่จะควบคุม อยากจะจัดการ อยากจะบงการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราต้องการ หรือเป็นไปตามภาพที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นนะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันหมายความว่าแนวทางของเซนเนี่ยไม่ได้บอกให้เราต้องหนีออกจากโลก หรือว่าหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าต่างๆ เสมอไป ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปอยู่ในป่า ในถ้ำถึงจะสงบได้
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันบ่อยๆ เซนไม่ได้สอนให้หนีโลกนะครับ แต่สอนให้เราสามารถอยู่กับโลก หรืออยู่กับสิ่งเร้าต่างๆ ได้ โดยที่ใจไม่หวั่นไหว หรือหวั่นไหวน้อยลง
ค่ะ
ซึ่งหัวใจสำคัญของการฝึกตรงเนี้ยก็คือการพัฒนาการยอมรับหรือ acceptance ครับผม คือการยอมรับสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริงๆณขณะนั้น
โดยไม่เอาความชอบหรือไม่ชอบส่วนตัวเข้าไปตัดสิน หรือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมันในทันที
การยอมรับในที่นี้หมายถึงการที่เราเพียงแค่เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น รับรู้ตามความเป็นจริง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เรื่องที่เราชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน โดยที่เราไม่เข้าไปปรุงแต่งเพิ่มเติมด้วยความคิด ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น หรือความไม่พอใจของเราเองแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการเห็นโดยไม่เข้าไปแทรกแซงด้วยอคติหรือความต้องการส่วนตัวของเรา ความสงบที่แท้จริง จึงไม่ได้เกิดจากการที่เราพยายามไปแก้ไขโลกภายนอก ให้ได้ดั่งใจเราทุกอย่าง เพราะนั่นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่เกิดจากการที่เราปรับเปลี่ยนมุมมองและท่าทีของใจเราเอง ที่มีต่อโลกภายนอกต่างหาก แต่ว่ามันก็มักจะมีคำถามตามมาเสมอครับว่า การยอมรับแบบนี้เนี่ยมันจะทำได้อย่างไรในชีวิตประจำวันจริง ๆ โดยเฉพาะเวลาเจอเรื่องแย่ๆ แล้วถ้าเรายอมรับทุกอย่าง มันจะไม่กลายเป็นการยอมจำนน หรือทำให้เรากลายเป็นคนเฉยชา ไม่คิดจะทำอะไรเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้นเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเหมือนกันครับ
ทำให้นึกถึงคำสอนของพระอาจารย์เซนท่านหนึ่งที่เคยอ่านเจอเลยค่ะ ท่านกล่าวไว้น่าคิดมากๆทำนองว่าอย่ามัวแต่ไปแสวงหาความสงบในสถานที่ที่เงียบสงัด
ครับ
เพราะถ้าหากใจของเรายังคงเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความคิดฟุ้งซ่านอยู่แล้วแล้วก็ แม้แต่สถานที่ที่เงียบที่สุด ก็จะกลายเป็นเพียงอีกที่หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วก็กระสับกระส่ายอยู่ดี
ครับ เราไม่จำเป็นต้องพยายามไปเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องไปพยายามควบคุมคนอื่นหรือสถานการณ์ต่างๆ
อือหือ
แต่โลกทั้งใบที่เราสัมผัส รับรู้และมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเองโดยอัตโนมัติในความรู้สึกของเรา เมื่อใจของเราเปลี่ยนไปสู่ความสงบ ความเข้าใจและการยอมรับตามความเป็นจริงครับ
เป็นมุมมองที่ให้พลังใจกับเราได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆ แล้วเราทุกคนมีศักยภาพ มีอำนาจอยู่ภายใน ที่จะสร้างความสงบสุข ความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในใจของเราได้เสมอเลย ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกรอบตัวเราจะดูเลวร้ายหรือวุ่นวายสักเพียงใดก็ตาม
ครับ
กุญแจสำคัญจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่อยู่ที่การกลับมาดูแลกลับมาฝึกฝนใจของเราเองนี่เองค่ะ
ครับ ลองนำแนวคิดที่เราได้ร่วมพูดคุยกันในวันนี้ ไปลองสังเกตและปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ หรือหากท่านใดมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน มีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจ หรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากนะครับ จะช่วยให้เราทุกคนเข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิต แล้วก็เข้าใจหลักธรรมคำสอนต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็กว้างขวางยิ่งขึ้นไปอีกครับ
และแน่นอนค่ะ อย่าลืมว่าช่องเล่าโลกเร้นลับของเรา ไม่ได้มีเพียงแค่รายการจิตเดินทางเท่านั้นนะคะ แต่เรายังมีรายการอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกถึง 6 รายการ รวมแล้วเป็น 7 วัน 7 รายการ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันอย่างจุใจตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ มีความหลากหลายครบทุกรสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวตำนานลึกลับน่าค้นหา เรื่องจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง การสร้างพลังใจเรื่องราวทางศาสนาและความเชื่อ เรื่องแปลกๆลี้ลับจากทั่วทุกมุมโลก เรื่องราวน่าทึ่งทางวิทยาศาสตร์ หรือประเด็นสังคมที่น่าสนใจชวนขบคิดต่างๆ รับรองว่ามีเนื้อหาที่ถูกใจทุกท่านแน่นอนค่ะ
ครับผมสำหรับรายการจิตเดินทางของเรา จะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในวันพฤหัสหน้า เวลา 6 โมงเย็นเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งสำหรับการติดตามนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านได้พบกับความสงบสุขภายในใจตนเอง ท่ามกลางทุกสถานการณ์ของชีวิต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ